น้อง น้องรู้ไหมทุกวันนี้เส้นทางสายอาชีวะเนี่ยสามารถสร้างอนาคตให้เติบโตไปไกลกว่าที่เราคิดซะอีก ลองนึกภาพตามดูนะ ทุกๆ ปีมีนักเรียนจบม สาม กว่า แปดแสนสองหมื่น คน แต่มีเพียง เก้าหมื่น คนเท่านั้นที่เลือกเรียนสายอาชีวะ ปวช สายช่างอุตสาหกรรม ทั้งที่ตอนนี้มีงานรออยู่มากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตำแหน่ง
เฮ้ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นตำแหน่ง
นั่นหมายความว่าใครเลือกเรียนสายอาชีวะ สาขาช่างอุตสาหกรรมล่ะก็ หางานได้ไม่ยาก นอกจากจะมีงานและโอกาสมากมายคอยรองรับแล้ว การเรียนอาชีวะยังมีข้อดีอีกมากมายที่หลายคนยังไม่รู้ หนึ่ง. สายอาชีวะมีหลักสูตรเยอะเลือกเรียนตรงสายที่ชอบได้เลย ช่างกล ช่างยนต์ ช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้า สอง. เรียนเจาะลึกเรื่องลงมือทำมีฝีมือและประสบการณ์แน่ๆตั้งแต่ตอนเรียน สาม. เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ยังได้ เพราะเรามีทักษะติดตัว สี่. จบอาชีวะก็สามารถไปต่อปริญญาตรี โท เอก ได้ไม่ต้องห่วง ห้า. ฮอตตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ ใครๆก็จองตัวไปทำงาน จบแล้วก็มีงานรออยู่อีกเพียบ หก. ไม่ต้องกลัวเงินเดือนน้อย ยิ่งมีฝีมือ ยิ่งเงินเดือนสูง เจ็ด. ฝันอยากเป็นเจ้าของกิจการก็ไม่ยาก เพราะมีฝีมือ ความรู้ ทักษะการทำงานอยู่กับตัว กลัวอะไร แปด. ใครฝีมือดี มีโอกาสโกอินเตอร์ไปทำงานเมืองนอกก็ยังได้ มีข้อดีเยอะขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่เราจะเรียกคนที่เรียนสายอาชีวะ หรือคนที่ฝึกฝนจากประสบการณ์ด้วยตัวเองว่า ฝีมือชน เพราะเขาเป็นทั้งนักคิดและนักปฏิบัติที่เชี่ยวชาญในวิชาชีพ และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นพี่ๆเหล่านี้ที่ประสบความสำเร็จจากการเลือกเรียนสายอาชีวะ คุณเฉลิมสุขสวัสดิ์ก่อสร้างความสำเร็จจากศูนย์สู่ธุรกิจร้อยล้าน คุณสมพงษ์พงษ์กัญญา ฮีโร่ยอดฝีมือ ช่วยชีวิตคนงานเหมืองถล่มที่ชิลี ด้วยฝีมือเชื่อมเหล็กขั้นเทพ คุณสุริยานวกิจกุล ยอดฝีมืออิเล็กทรอนิกส์ เบื้องหลังความปลอดภัยของทุกชีวิตบนน่านฟ้า คุณสุภโชติลีเลอร์พันชัยเซียนแต่งรถ drag เจ็ดจุดแปด วินาทีต่อ quarter mile สถิติที่โลกต้องจับตา คุณกัสมาถาวร ผู้ประดิษฐ์เฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับ ฝีมือคนไทยไปไกลระดับโลก คุณอดิศักดิ์ดวงแก้ว สร้างชื่อบนเวทีหุ่นยนต์โลก สู่ความสำเร็จในชีวิตจริง